ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นใจให้ทางไฮพาร์ทของเราเนี่ยคว้าแชมป์ในรอบเก็บคะแนนจริงๆครับเพื่อนๆโอ้โหเพราะว่าเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับ ไอ บี เค ครับสามารถบุกไปเอาชนะฮึงกุ๊กได้ถึงบ้านเลยนะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้เป็นแบบนี้ครับ ไฮพาร์ทครับมีอยู่ด้วยกันห้าสิบห้าคะแนนนะฮึงกุ๊กคะแนนไม่ได้ขยับขึ้นนะครับสี่สิบแปดแต้มก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเรานำทางฝั่งฮึงกุ๊กอยู่ เจ็ดแต้มครับอ่านำอยู่เจ็ดแต้มแต่เราแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดครับหมายความว่าในวันอาทิตย์นี้ เราจะทำการลงเล่นในเวลาบ่ายสองนะครับเจอกับ เอ ไอ Paper ถ้าทางฝั่งของ ไฮพาส สามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper ได้นะครับตีต่างว่าเก็บสามแต้มเราจะทิ้งห่างสิบแต้มเลยทีเดียวครับโอ้โหอันนี้โอ๊กว่าน่าสนใจนะทิ้งห่างสิบแต้มเลยทีเดียวส่วนคู่แข่งอีกทีมหนึ่งอย่างฮุนไดครับตอนนี้เขาก็มีอยู่สี่สิบห้าแต้มนะครับโอ๊กมองว่าก็ยังยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าถ้านัดหน้าเขาชนะจะขยับขึ้นมาเป็นสี่สิบแปดอะไรแบบนี้แต่โอ๊กมองว่าตอนนี้เราทำตัวเองให้ดีที่สุดนะครับในการเล่นกับ เอ ไอ Paper ที่จะเจอกันในวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับด้วยตารางคะแนนแบบนี้ครับโอ๊กมองว่าโอกาสเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในการที่จะคว้าแชมป์ในรอบเก็บคะแนนนะครับโอ๊กเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้สักประมาณเจ็ดสิบแต้ม เราน่าจะคว้าแชมป์ได้นะครับซึ่งตอนนี้มันเหลือแมตช์อยู่สักประมาณ สิบแมตช์นะครับเราตีต่างง่ายๆครับถ้าเก็บชัยชนะห้าแมตช์เนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้สิบห้าแต้มเป็นเจ็ดสิบพอดีแต่ว่าเฮ้ยอาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดสักหกแมตช์กำลังกำลังสวยเพราะว่าบางแมตช์เราก็ไม่มั่นใจว่าเราอาจจะได้สามแต้มหรือสองแต้มไงเดี๋ยวผมมองว่า สักเจ็ดสิบแต้มน่าจะคว้าแชมป์ได้แต่มันก็มีกรณีที่เราอาจจะไม่ต้องเก็บแต้มถึงเจ็ดสิบแต้มก็ได้ก็คือทีมคู่แข่งของเราครับอย่างฮึงกุ๊กอย่างฮุนไทยเนี่ย ไปแพ้กันนะครับไปอะไรแบบเนี้ยโอกาสที่อาจจะไม่ต้องถึงเจ็ดสิบแต้ม ก็มีโอกาสเป็นไปได้หกสิบห้าแต้มบางทีก็อาจจะแชมป์เลยก็ได้มีความเป็นไปได้เหมือนกันหรือไม่ก็ในเกมที่ไฮพาร์ทเนี่ยเจอกับฮึงกุ๊กหรือไม่ก็เจอกับฮุนไดเนี่ยเราสามารถที่จะชนะแล้วก็ตัดแต้มเขาได้โดยตรงเนี่ยโอกาสที่เราจะคว้าแชมป์ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็มีครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นว่าในนัดล่าสุดของฮึงกุ๊กและฮุนไดเนี่ยตามตารางที่โอขึ้นให้เนี่ย พวกเขาก็แพ้มาหมดเลยนะเพื่อนนะ เออผลงานเขาก็ดูจะไม่ค่อยที่จะเสถียรสักเท่าไหร่ส่วนตัวไฮพาร์ทของเราครับคงจะต้องทำให้เต็มที่ ในการเจอกับ เอ ไอ Paper ในวันอาทิตย์นี้ครับยังไงก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะยังไงก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้คือถ้าไม่สามแต้มอย่างน้อยๆเนี่ยขอมีสักสองแต้มก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวดู head to head ให้สักนิดนึงนะครับว่าเจอกันในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเจอกันในฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันมาสี่นัดนะครับทางฝั่งของไฮพาร์ทของเราเนี่ย เอาชนะไปได้ถึงสามนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับก็คือเราแพ้ไปสองต่อสามในนัดแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้ซึ่งถ้าเรามองมุมจากตรงนี้ครับโอ๊กว่าเราดูดีกว่านะดูดีกว่าทางด้าน เอ ไอ Paper พอสมควรดูจากแต้มดูจากในเรื่องของผลงานนะครับอย่างในฤดูกาลนี้ล่าสุดเนี่ยเขาชนะสิบแพ้ถึงสิบหกนะเราชนะไปถึงยี่สิบแพ้แค่หกเท่านั้นเนี่ยมันชัดเจนเลยว่า ฤดูกาลนี้เราดูดีกว่าพอสมควรนะครับพอสมควรนะก็เดี๋ยวรอเชียร์รอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของ ไฮพาร์ทโอ๊กเชื่อว่าน่าจะผ่านได้ส่วนในเรื่องของคู่อื่นนะครับในลีกเกาหลีเนี่ยโอ๊กจะมาบ่อยขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงท้ายๆแล้ว นะครับ แล้วเราก็ต้องลุ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะการที่ฮุนไดกับพิงค์เนี่ยลงแข่งเราอาจจะต้องเชียร์ฝั่งตรงข้ามเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดว่าสมมติไฮพาร์ทเนี่ยจบเลขห้าแล้วเรารู้เลยว่าเราแชมป์แล้วเราการันตีแชมป์แล้วอะไรแบบนี้สมมุตินะ แมตช์ที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะพักผู้เล่นได้นะครับพักโมเมได้พักโมมาได้พักคังโซวีได้เพราะเราจะเห็นว่าลีกเกาหลีเนี่ยในช่วงปลายๆซีซั่นเลขห้าเลขหกอะไรแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะอาจจะเป็นบาดเจ็บในเรื่องกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะทยอยเจ็บกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดจ็อบเร็วปิดเกมเร็วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะพักตัวผู้เล่น ไปแข่งในรอบเพย์ออฟในรอบชิงแชมป์อันนั้นเนี่ย เราก็จะมีความได้เปรียบมากขึ้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่า ก็ปิดจ็อบให้เร็วที่สุดนะครับส่วนฮุนไดกับพิงค์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเจอกันวันจันทร์นะครับเดี๋ยวดูหน้างานอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าดูจากตารางคะแนนณตอนนี้นะครับฮุนไดกับพิงค์เนี่ยถ้าจะเจอกันในวันจันทร์เนาะ โอ๊คมองว่าขอเป็นฮุนไดชนะน่าจะโอเคกว่านะ ขอเป็นฮุนไดชนะน่าจะโอเคกว่าแต่ชนะในลักษณะที่ จริงๆ สามศูนย์ เก็บสามแต้มก็โอเคนะ แต้มขึ้นมาสี่สิบแปดเท่ากันกับฮึงกุ๊กก็ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าถ้า สามสอง ฮุนไดได้สักสองฮึงกุ๊กได้สักหนึ่งอ่ะก็โอเคแต่ว่าเอ้าว่ากันไปแต่โอ๊กมองว่าเป็นฮุนไดชนะน่าจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆเอ้าสถานการณ์ลีกเกาหลีประมาณนี้ครับแหมเชียร์ไปเชียร์มาเป็นใจซะแล้ว เชียร์ใจเชียร์ไปเชียร์มาเป็นใจให้เราซะแล้วนะครับเพื่อนๆเอ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับสถานการณ์ของโมเมนะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับมีการแข่งขันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับที่นักกีฬาไทยลงแข่งหลายลีกด้วยนะครับเอ้าลีกสหรัฐอเมริกาครับออร์แลนโดวาเครีครับจะเจอกับทางแอตแลนตานะครับกัปตันผู้ประพันธ์เกิดปราดนะครับลงทำการแข่งขัน เจ็ดโมงตรงครับเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะก็ดูได้เลยครับที่ YouTube นะครับไม่มีปัญหาอะไรถ่ายทอดสดแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับส่วนโอ๊กเนี่ยจะมาไลฟ์บรรยายไหมอันนี้ยังไม่มั่นใจว่าตื่นไหวไหมแต่ว่าหลังเกมมีสรุปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะครับส่วนในเรื่องของลีกญี่ปุ่นครับมีอยู่ด้วยกันหลากหลายคู่เลยทีเดียวครับต้องบอกว่าแข่งขันกันเยอะจริงๆนะครับก็ ไล่เรียงกันไปตามที่โอขึ้นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็ฮิเมจิครับเจอกับทางด้านของเดนโซนะครับแข่งขันกันเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะครับบุ๋มบิ๋มจะได้ลงหรือไม่เดี๋ยวต้องดูนะครับบอกว่าน่าจะได้ลงแล้วแหละนะครับเพราะว่าพักนานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็มีกุนมะเจอกับโอซาก้านะครับอันนี้ทีมของ โฟร์ ที นะมี พี เอฟ ยู ครับทีมของพี่แนนเจอกับทางด้านของไซตามะแล้วก็ทีมเจเจครับเจอกับทางด้านของโอกายามะทีมของบิททุยนะครับแข่งขันกัน สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะครับตามที่โอขึ้นให้เลยนะครับแล้วก็มี เอ็น อี ซี เจอกับพิซามิสึสปริงนะครับแล้วก็อารันมาเล่ครับทีมของ พี แอล ยู ฟ้าไก่ครับเจอกับฮิตาชิแข่งขันกันเวลาเที่ยงห้านาทีนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของคุโรเบะกับโทเรนะครับก็ลีกญี่ปุ่นเดี๋ยวก็หลากหลายคู่เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็เลือกดูกันได้นะครับส่วนลีกเกาหลีในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคู่ของ จี เอส Caltex กับทางด้านของ Red Spark เอาตรงๆแล้วก็ไม่ได้มีผลโดยตรงกับทางฝั่งของ High Pass ของเราเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราจะเอามันนะนะเพื่อนๆนะเชียร์ให้ จี เอส ชนะ จี เอส ชนะเพื่อที่จะไปบี้กับ ไอ บี เค บี้กับฮุนไดให้มันเดือดขึ้นเข้าไปอีกนะครับก็ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับ Oaker ยาวๆเพื่อนๆยาวๆไปกันตั้งแต่เช้าไปยันบ่ายเลยนะครับก็จัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับก็เดี๋ยวจะมา ไลฟ์นะครับถ้าไม่ไลฟ์ก็ทำคลิป ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับไลฟ์พูดคุยกันเนาะในในในลีกต่างๆว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับฝากด้วยนะครับก่อนจากกันไปขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะครับเพื่อนๆโอเคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับบ๊ายบายสวัสดีครับ